เอาละครับต่อไปเดี๋ยวน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับจะไปดูช้างอาบน้ำกันบ้างนะครับ ไป โอ้โหมีร้องคำรามด้วยไปนู่นไปตัวแรกก่อน
ตัวนี้
อ่าตัวแรกก่อนนู่น เดี๋ยวจำไม่ได้
โอ้ยยา
<laughs>
ตัวนี้กินก่อน
อ่า อ่าไป อ่าตัวที่สองตัวที่สองจำได้เปล่า จำได้หรือเปล่า อ่าตัวที่สาม อ่าอ่า อ่าถึงตัวนี้แล้วถึงตัวนี้แล้ว ถึงตัวนี้แล้วอ่ะตัวนี้แหละเอ้า อ่าโอเค เอายาให้ตัวแรกก่อน ตัวแรกนู่นตัวแรกตัวแรก อ่ะโอเคเอายามาให้ตัวที่สองนะ อ่าตัวที่สอง โอเคตัวที่สามโอเค อ่าหมดแล้วอ่านี่อีกนู่นเปล่าตรงแม่หญิงมาเร็ว นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาภูมิตัวนี้ เอาหมูตะแกะจะให้เป็นเม็ดเลยเหรอให้อันใหญ่ เอาอันใหญ่เลยกลัวหมดเอาอันใหญ่ให้เลย เขากินไม่ได้เป็นเม็ดมันเล็กเกินไป อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวไปดูพี่ช้างอาบน้ำนะครับ ช้างทั้งหมดนี่กำลังจะลงไปอาบน้ำนะครับตอนนี้นะครับมาดูช้างอาบน้ำกันบ้างนะครับ น้องภูมิจะอาบน้ำกับช้างไหม
จัง
ครับ
ตัวไหลมาแล้วครับพ่อ
ฮะ
ตัวไหลมาแล้ว
นี่ไงตัวเล็กเล่นน้ำอยู่นี่ไงโอ้
มันคำราม
มีการคำรามด้วย อ่าลงแล้ว อ่านั่นนั่นนั่นมีเสียง เอาละครับตอนนี้นะครับช้างลงเล่นน้ำกันแล้วนะครับ โอ้โห
เอาแล้ว
น้ำล้นแน่ๆตอนนี้ช้างกำลังจะลงไปอาบน้ำนะครับ น้องภูมิไปอาบด้วยเลย น้องภูมิกินขนมอยู่นะครับ
ทำไมช้างนี่ตัวใหญ่มาก
อืม โอ้ย โอ้ยดูนะช้างอาบน้ำอ่ะ รู้สึกว่าเราอาจจะต้องถอยออกมาแล้วเดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่หรือเปล่า โอ้โหตอนนี้ช้างลงไปในน้ำเต็มหมดเลยครับนู่น ช้างเล่นน้ำกันแล้วครับ โอ้โห โอ้โหนี่ครับเขากำลังอาบน้ำให้ช้างกันนะครับ นี่มีการขัดหลังช้างด้วย ทุกตัวก็นอนลงนะครับอยู่ในน้ำเลยนะครับ นี่นี่ตัวนี้มีถูหลังให้กันด้วยนะครับ โอ้ย นอนดำน้ำไปเลย <laughs> โอ้ยนอนหงายท้องเลยมั้งนะ โอ้โหตอนนี้นะครับช้างก็กำลังเล่นน้ำกันนะครับ <laughs> ตัวนี้ขี่กันแล้ว อ่านี่นะครับตอนช้างอาบน้ำนะครับพี่ๆควานช้างนะครับเขาก็ช่วยช้างนะครับในการทำความสะอาดตัวนะครับช้างบางตัวก็ หงายท้องกันเล่นกันนะครับโอ้ยดูดิตรงนี้เล่นกันหลายตัวบางตัวอยู่ในน้ำเลยนะน่ะ โอ้โห โอ้ยนี่ตัวนี้เล่นน้ำใหญ่เลย บางตัวก็อาบเองเห็นปะอาบเองหงายท้องเองตัวนี้หลังยังไม่เปียกเลย